ณฐพร ยื่นศาลรัฐธรรมนูญ ฟันกกต.ภูมิใจไทย ปมฮั้วเลือกสว ล้มล้างการปกครอง นายณฐพร โตประยูร อดีตที่ปรึกษาประธานผู้ตรวจการแผ่นดิน ยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ กล่าวหาคณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต.เลขาธิการกกต.พรรคภูมิใจไทย และบุคคลอื่นๆ กว่า 200 คน ฐานร่วมกันกระทำการใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครอง คำร้องระบุว่า กกต.และเลขาธิการกกต.ให้การช่วยเหลือพรรคภูมิใจไทยในการได้มาซึ่งสว 138 คน และสำรอง 50 คน อย่างไม่สุจริตและไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญ นายณฐพรอ้างพยานหลักฐานจากการสอบสวนของ DSI และกกต.ซึ่งรวมถึงเส้นทางการเงินและหลักฐานอื่นๆ ที่ชี้ให้เห็นถึงการฮั้วเลือกสว โดยมีการระบุชื่อแกนนำพรรคภูมิใจไทย สส และสมาชิกพรรคที่เกี่ยวข้องในแต่ละขั้นตอน คำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการล้มล้างการปกครอง และสั่งให้เลิกการกระทำ พร้อมทั้งสั่งให้กกต.สว รัฐมนตรีของภูมิใจไทย และสมาชิกพรรคที่เกี่ยวข้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราว นายณฐพรเชื่อมั่นว่าพยานหลักฐานในสำนวน 70 หน้า มีความชัดเจน และคาดว่าศาลจะมีคำสั่งรับคำร้องภายใน 2 สัปดาห์ การยื่นคำร้องครั้งนี้ถือเป็นการดำเนินทางกฎหมายต่อกรณีที่ถูกกล่าวหาว่ามีการฮั้วเลือกสว ซึ่งเป็นประเด็นที่สร้างความขัดแย้งทางการเมืองอย่างมากในช่วงที่ผ่านมา